กลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่านะครับแน่นอนเราได้แชมป์แล้วคือทีมสีน้ำเงินนะครับซึ่งทีมสีแดงนั้น อ้าว ทีมสีแดงครับ
คุณ
รายการเข้าแล้วครับคุณ
สิบ
ทำอะไรครับคุณโวโวคุณโฟคุณเบนครับ
ตกรอบแล้วนี่ครับ
ตกรอบแล้วเนี่ย
คุณจะมัวแล้วเนี่ยคุณ
อีหนูลูกสปิริตลูกมาเชียร์กันหน่อย
ไม่ไม่ขี้แพ้ชวนตี
คุณ
ใช่
อ่า
คุณก็ต้องมาให้กำลังใจทีมสีน้ำเงินหน่อยสิครับ
ไม่ไม่ไม่
โลกจะได้สวยไง
ไม่เอา
เชียร์เขาถีบหนู
อ้าว
เออ
ตกลงยังไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งเลยเหรอ
ใช่เนี่ยนั่งนั่งนั่งอย่างนี้แหละ
ถ้าไม่ยุ่งวันนี้ ถ้าไม่ยุ่งวันนี้ไม่ได้ค่าตัวนะ
เออ เนี่ยโอ้ยลุกก็ได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเย่เร็วเร็วเร็วเย่ ขอให้พี่ผ่านนะ
นี่
โอ้ยที่บอกค่าตัว
ไม่เห็นแก่เงิน
โอ้โหเห็นแก่เงินกำแพงอ้าว กำแพงนี้นะครับมีชื่อกำแพงว่ากำแพงกันชน
โอ้
หืม
โอ้
ถ้าพวกคุณสามารถผ่านกำแพงกันชนนี้ไปได้ Nature Gift แจกเพิ่มไปอีกนะครับ หนึ่งหมื่น บาท
ไม่หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
พวกเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับกำแพงกันชนนี้
ได้
นะครับเมื่อผ้าม่านเปิดแล้วดูให้ดี
ต้องช่วยนะต้องช่วยใช่ไหม
กำแพงมันจะมีกันชน
ครับ
ให้กระโดดข้ามกันชนนั้นไปก่อนแล้วค่อยพุ่งผ่านรูของกำแพงไป
โอ้โห
นะครับ ทำให้ได้นะครับผ่านไปให้ได้ทั้งสามคนถึงจะได้เงินรางวัลเพิ่มไปอีก
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
จ้า
อ้าวทีมสีน้ำเงินพร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
โชคดีนะคะพี่โชคดีนะคะ
จัดไง
โชคดีนะโชคดีนะ
ก็เรียงสามคนครับ
มาลุ้นกันนะครับว่าทีมสีน้ำเงินจะได้โบนัสเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น จาก Nature Gift หรือเปล่า
อ่ะมา
ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะ
กำแพงซ่า
Come on
ทีมสีน้ำเงินนี่เขาไปเอาพลังมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้นะเนี่ยพอเห็นกำแพงครับแม้จะดูงงๆกันอยู่แต่ก็ยังอุตส่าห์กระโดดผ่านกันชนของเราไปได้ดูสิครับ แต่มันไม่รอดอยู่ครับผมคุณแอมของเราโดนกำแพงชนร่วงลงน้ำแบบสิ้นสภาพแม่ทำได้เกือบดีแล้วแต่ก็ยังดีไม่พอนะเนี่ย <laughs> น่าเวทนาจริงๆ
เขาไม่สมหน้า พอเหอะพอเหอะพอเหอะโอ้โหอะไรครับ
กิฟ ตอน ตอนแรกพี่ว่าฝั่งพี่ไม่เต็มอย่างเดียวนะ
ตอนนี้มันเริ่มมาไหลมาทางฝั่งนี้แล้ว
ตอนหลังตอนหลังพี่ว่าฝั่งนู้นก็รั่ว
เออเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ดูง่ายไม่ใช่เหรอครับกระโดดข้ามกันชนแล้วก็ข้ามรูไปอ่ะ
หนักเลยอ่ะ
เหรอครับ
ผมว่าวินาทีนั้นน่ะมันเกิดสงครามกับผมอะไรเนี่ยขาผมเนี่ย
ทำไม
ยังไงมันยังไง
ผมโดดไปเนี่ยจังหวะหน้าแม่ผมลอยมาเลยมันเป็น flashback มันเรื่องราวตอนแม่ป้อนข้าวผมปั่นจักรยานด้วยกันผมคิดว่าผมตายแน่พี่
นั่นไง
วินาทีผมตกมาปุ๊บพี่ขาปุ๊บปั๊บปั๊บผมรอนอนสามวิไม่มีใครสนใจผมมีกับคนวิ่งมาแล้วยกขาผมฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าผมโกโก้
โอ้ยไอ้หนูใจเย็นลูกเฮ้ยไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นนะลูกทีม
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
สรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงิน ร่วงไม่สามารถคว้าโบนัสจากเนเจอร์เกม อ้าววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับที่มาร่วมสนุกสนานกับเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับและแน่นอนครับความสนุกสนานตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
รายการไป
Nature Gift รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการแล้วอยากจะมาร่วมสนุกกับเราแบบนี้นะครับคุณสามารถมาเล่นกับเราได้นะครับสมัครเข้ามาเล่นครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ ดอท คอม หรือว่าเข้ามาติดตามภาพความเคลื่อนไหวได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ แหมเวลาซ่าของพวกเราหมดลงแล้วครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
กำแพงซ่าตอนต่อไปจัดหนักๆกับหัวหน้าทีมคุณเอ๋เชิญยิ้มและคุณหยองลูกหยี มาดูกันว่าตลกจะดับซ่ากำแพงของเราได้ไหมแล้วเจอกัน